สวัสดีค่ะ พบกับดิฉันเกตุมณีพยากรณ์ดวงชะตานะคะ วันนี้จะมาทำนายดวงของชาวราศีสิงห์ในช่วงเดือนมีนาคมนี้นะคะ ท่านใดที่เกิดราศีสิงห์หรือลัคนาราศีสิงห์นั้นก็ลองเข้ามาเช็คดวงได้นะคะว่าดวงจะเป็นเช่นไรนะคะ ก็กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ชาวราศีสิงห์เนี่ยเป็นช่วงที่คุณจะมีความเชื่อมั่นในตนเองสูงนะคะ แล้วก็เป็นช่วงที่คุณจะมีความกระตือรือร้นนะคะ หรือว่ามีจิตใจที่มุ่งมั่นนะคะ แน่วแน่นะคะ ในการที่จะหยิบจับทำอะไรเนี่ย คุณจะมีความแน่วแน่ มีความตั้งใจมากเป็นพิเศษในสิ่งสิ่งนั้นนะคะ แล้วก็เป็นช่วงที่คุณเนี่ยจะกล้าที่จะเผชิญหน้า กับ ทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นอุปสรรคและปัญหา หรือว่ากล้าที่จะ วางแผน กล้าที่จะริเริ่ม หรือกล้าที่จะหยิบจับทำอะไรใหม่ๆด้วยตัวคุณเองด้วยเช่นกันนะคะ ชาวราศีสิงห์เนี่ยนะคะ คุณเหมาะกับการที่จะเป็นผู้นำคนนะคะ หรือว่าเป็นหัวหน้าคนนะคะ ดวงยังบอกอีกว่า ถ้าพูดถึงเนี่ยนะคะ ในเรื่องของ เงินทองต่างๆเนี่ย ก็เป็นช่วงที่ชาวราศีสิงห์นั้นนะคะ คุณมีโอกาสที่ได้เงินจากเพศตรงข้ามนะคะเช่นท่านใดที่มีคู่ครองคนรักเนี่ย คู่ครองคนรักจะให้การสนับสนุนช่วยเหลือเรื่องเงินเรื่องทอง คู่ครองคนรักหยิบยื่นในเรื่องของการเงินการทองให้หรือเงินของคนรักมาอยู่กับคุณก็ได้นะคะ รวมไปถึง คนมีคู่เนี่ย คุณก็จะได้คู่ครองคนรักที่มีทรัพย์สินเงินทองนะคะ หรือได้คู่ที่คอย support ในเรื่องของการเงินการทองอยู่ตลอดเวลานะคะ แล้วก็ดวงยังบอกอีกว่าการเงินสำหรับท่านใดที่โสดหรือไม่มีคนรักเนี่ย ก็แปลว่าจะมีเพศตรงข้ามนะคะ ที่อาวุโสกว่านะคะ จะเข้ามาช่วยเหลือหรือว่าสนับสนุนในเรื่องของการเงินการทอง จะมีเหตุให้คุณได้เงินจากใครบางคนที่เป็นเพศตรงข้ามนะคะ เพราะว่าดวงชะตาโชว์มาว่ามีโอกาสได้เงินจากคู่ ได้คู่ของคนรัก หรือมีโอกาสได้เงินจากเพศตรงข้าม รวมไปถึงมีโอกาสได้เงินจากคู่ค้าคู่สัญญาคู่หุ้นส่วน ท่านใดที่มีธุรกิจที่เป็นในเรื่องของการค้าขายที่มันเป็นในเรื่องของ คู่หุ้นส่วน มีหุ้นส่วนกับเพื่อน หุ้นส่วนกับแฟน หรือหุ้นส่วนกับคนที่คุณไว้เนื้อเชื่อใจเนี่ย ก็มีโอกาสที่จะได้เงินจากตรงนั้นเข้ามาด้วยนะคะ แล้วก็เป็นช่วงที่ชาวราศีสิงห์นั้นทำอะไรจะมีเครดิตมีความน่าเชื่อถือด้วยเช่นกันนะคะ ดวงยังบอกอีกว่าคุณมีโอกาสที่จะมีรายได้เพิ่มขึ้นจากกิจกรรมทางการงานที่ดำเนินอยู่นะคะ หรือมีโอกาสมีรายได้เสริมบางอย่างเข้ามานะคะ แล้วก็ การเงินการทองเนี่ยนะคะ ดวงยังบอกอีกว่า มีโอกาสที่จะได้เงินไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยนะคะ นั่นหมายความว่า การเงินการทองหรือรายรับบางอย่างเนี่ยมันถูกแบ่งสรรปันส่วนออกไปนะคะ ก็จากจะได้เต็มร้อยเนี่ยมันก็อาจจะได้แค่กึ่งหนึ่งหรือได้แค่50อย่างเงี้ยก็ได้นะคะ ก็เป็นช่วงที่ถ้าทำอะไรเกี่ยวกับการเงินการทองก็มักจะมีสิ่งมาริดรอนหรือแบ่งสรรปันส่วนออกไปหรือต้องแบ่งให้ผู้อื่นก็จะเป็นในลักษณะนี้ด้วยแต่อย่างไรก็ตามชาวราศีสิงห์นั้นคุณก็จะ ไม่ขัดสนเรื่องเงินจะมีคนคอยให้การสนับสนุนช่วยเหลือเรื่องเงินหรือหยิบยื่นเงินให้นะคะแล้วก็ชาวราศีสิงห์นั้นเป็นช่วงที่คุณจะมีการบุกเบิกสิ่งใหม่หรือมีความคิดนอกกรอบคิดต่างคิดที่จะริเริ่มหรือคิดที่จะทำลงมือทำอะไรใหม่ๆด้วยตัวคุณเองด้วยเช่นกัน นะคะก็ต้องบอกว่าเป็นช่วงที่คุณเนี่ยไม่รีรอไม่รอช้านะคะคุณอยากทำอะไรคุณทำหรือเป็นช่วงที่คุณจะมีคนคอย support ในการที่จะทำสิ่งใดเนี่ยคุณยังมีคนคอยอยู่เบื้องหลังให้คำปรึกษาด้วยเช่นกันนะคะในเรื่องของการตัดสินใจ ต่างๆในการที่จะทำสิ่งใดเนี่ยก็จะมีคนคอยให้การสนับสนุนหรือมีคนชี้แนะด้วยเช่นกันนะคะ ต่อมาดวงชะตายังบอกอีกว่าชาวราศีสิงห์นะคะมีโอกาสที่จะมีเรื่องยุ่งยากใจเกี่ยวกับหลักทรัพย์เกิดขึ้นเช่นมีเรื่องยุ่งยากใจเกี่ยวกับบ้านกับรถกับร้านกับสำนักงานนะคะก็มีโอกาสที่จะโอนหลักทรัพย์จำนองหลักทรัพย์รีไฟแนนซ์หรือมีเหตุให้คุณต้องย้ายที่อยู่อาศัยก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะ มีโอกาสมีเรื่องยุ่งยากใจกับที่อยู่อาศัยมีเกณฑ์ย้ายที่อยู่อาศัยด้วยนะคะไม่เช่นนั้นก็จะแปลว่า อาจจะมีเหตุให้ต้องซ่อมบ้านหรือซ่อมรถปรับปรุงร้านค้าสำนักงานครั้งใหญ่เกิดขึ้นด้วยเช่นกันนะคะดวงชะตายังโชว์มาอีกว่าเป็นช่วงที่ชาวราศีสิงห์นั้นมีโอกาสที่จะมีปัญหาเกี่ยวกับคนในครอบครัวหรือมีปัญหากับเครือญาตินะคะ ญาติพี่น้องหรือคนในครอบครัวเนี่ยมีโอกาสเจ็บป่วยด้วยแล้วก็มีโอกาสที่ชาวราศีสิงห์มีปัญหากับคนในครอบครัวไม่ว่าจะเป็นญาติพี่น้องอะไรเงี้ยมีโอกาสมีปัญหากับเขานะคะหรือมีศัตรูเกิดขึ้นนะคะจากคนใกล้ตัวคนใกล้ตัวเป็นศัตรูกับคุณญาติพี่น้องบางคนไม่ชอบขี้หน้าคุณไม่อยากให้คุณได้ดีมีญาติพี่น้องบางคนคอยจ้องจับผิดคุณคอยจ้องที่จะซ้ำเติมคุณเป็นไปได้หมดเลยนะคะในดวงชะตาโชว์มาในลักษณะนี้ด้วยนะคะ แล้วก็เป็นช่วงที่ชาวราศีสิงห์นั้นคุณจะมีโอกาสมีศัตรูเกิดขึ้นโดยใกล้ตัวศัตรูจากคนที่คุณไว้เนื้อเชื่อใจหรือมีญาติพี่น้องบางคนคอยเข้ามาขัดขวางเข้ามายุ่งยากเข้ามาเรื่องยุ่งเรื่องมายุ่งเรื่องส่วนตัวของคุณมากเกินไปด้วยนะคะในเรื่องของการพึ่งพาอาศัยญาติพี่น้องเนี่ยในช่วงที่ทำนายเนี่ยไม่ค่อยดี ญาติพี่น้องไม่อยากให้เราได้ดี ถ้าคุณไปขอร้องขอความช่วยเหลือจากญาติพี่น้องเนี่ยเขาไม่ให้การพึ่งพาอย่างแน่นอนนะคะแล้วก็มีโอกาสมีเรื่องให้ขัดหูขัดตากับพวกเขาด้วยนะคะ ต่อมาถ้าเป็นในเรื่องของบุตรบริวารสำหรับท่านที่มีลูกมีหลานเนี่ยลูกหลานให้การช่วยเหลือสนับสนุนดีนะคะ ลูกหลานนำความพึงพอใจบางอย่างมาให้กับคุณ ลูกหลานช่วยเหลือคุณ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของทรัพย์สินเงินทองนะคะ หรือคุณมีโอกาสที่จะมีโปรเจกต์บางอย่างทางการงานร่วมกันกับลูกกับหลานด้วยเช่นกันนะคะ แต่ถ้าท่านใดที่มีลูกน้องบริวารเนี่ยก็มีโอกาสได้ลูกน้องบริวารใหม่ ลูกน้องบริวารที่นิสัยดีที่ซื่อสัตย์กับคุณด้วยนะคะ แล้วก็ลูกน้องบริวารเนี่ยสามารถที่จะพึ่งพาได้ด้วยเช่นกันนะคะ แล้วก็ไม่เช่นนั้นก็จะแปลว่าชาวราศีสิงห์นั้นเป็นช่วงที่คุณเนี่ยจะมีแนวความคิดในเรื่องของการลงทุนบางอย่างเกิดขึ้น มีแนวคิดในเรื่องของการต่อยอด มีแนวคิดในการที่จะบุกเบิกหรือริเริ่มอะไรใหม่ๆที่มันสร้างเงินสร้างทองเข้ามาให้กับเจ้าชะตานะคะ แล้วก็ดวงยังโดดเด่นในด้านของคนมีคู่ก็คือมีโอกาสเกิดโปรเจกต์ทางการงานร่วมกันกับคู่ เกิดการค้าขายลงทุน หรือมีกิจการบางอย่างทางการงานร่วมกันกับคนรักคู่ครองไม่ทางตรงก็ทางอ้อมนะคะ คุณกับคู่มีโอกาสมีงานทำร่วมกันแล้วสามารถที่จะก่อ ในเรื่องของลาภผลทางการเงินลาภผลของรายได้เข้ามาเป็นอย่างดีด้วยเช่นกันนะคะ ดวงชะตาช่วงนี้มักมีศัตรูมีอุปสรรคนะคะ แล้วก็มีโอกาสมีปัญหาเข้ามาให้ต้องรับมือหรือแก้ไขนะคะ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาในเรื่องการดำเนินชีวิตปัญหาเรื่องงานหรือปัญหาในเรื่องของญาติพี่น้องต่างๆเนี่ยก็ต้องบอกว่าชาวราศีสิงห์ก็จะมีเรื่องให้เหนื่อยใจหรือว่า เป็นช่วงที่คุณต้องรับมือกับสถานการณ์แบบนี้แล้วก็คุณจะสามารถแก้ปัญหาได้เก่ง สามารถเอาชนะปัญหาหรืออุปสรรคที่เข้ามา ที่เผชิญอยู่ได้นะคะ ก็จะเป็นในลักษณะนี้นะคะ เรื่องงานเนี่ยแน่นอนคุณจะมีความสำเร็จทางการงานแม้จะมีศัตรูนะคะ เกิดขึ้นทางการงานหรือแม้จะมีอุปสรรคปัญหาต่างๆที่มันเข้ามาขัดขวางความเจริญก้าวหน้าทางการงานคุณก็ยังมีความมุมานะวิริยะอุตสาหะในการ เผชิญหรือแก้ไขปัญหาทางปัญหาเหล่านั้นให้ผ่านพ้นรู้เรื่องไปได้ เรื่องงานต้องมีโอกาสที่ดีขึ้นแน่นอน วันนี้สวัสดีค่ะ